แล้วกูจะตกได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย เอาใหม่ดิสับความลึกไปที่ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ไป
กูละ กูเปลี่ยนไล่น้อง
ขนมกูหมดแล้วเนี่ย
ปลาไม่กินเหยื่อ
เออ โดริโทสกูหมดแล้วเนี่ย
เกมไม่ ผมจริงไปไหน
ปกติเขาตกปลาเขาคุยอะไรกันวะ
วันนี้ตกได้กี่วันนี้จะตกได้กิโลดีครับ
โอ้ผมตกมาตั้งนาน
เออ
เอ้ยคุณคุณเดี๋ยวผมไปเออไปล้างมือก่อนเดี๋ยวคุณรอดูเบ็ดให้ผมด้วยนะเออเดี๋ยวผมปักไว้แถวนี้แหละ
กูเห็น ผมว่าผมจะกลับแล้วว่าจะแวะตลาดสดซะหน่อยซื้อปลากลับบ้าน
มาตกปลาไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวอายอายเขาไงไม่ได้ปลาตัวเล็กอ่ะ กูซื้อตัวใหญ่ๆกลับบ้านไปโชว์ โอ้มันมันเย้ยจัดเลยมันกระโดด หยามไปแล้ว
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เอาละเอาละกูตกได้แล้วเพื่อนเอ้ย
มึงได้อีกแล้วเหรอทำไมกูไม่เห็นได้เลยอะ
นี่เอฟได้ไอตัวที่มึงตกได้ศูนย์จุดศูนย์สามกูตกได้ศูนย์จุดหนึ่งสอง
<laughs> เดียวกันเยอะเลยวะเอามึงตกด้วยความลึกเท่าไหร่วะ
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ดอ่ะเออตอนนั้นของกูมันก็ประมาณนี้นี่หว่า เมื่อไหร่มันจะกินเหยื่อกูอะหรือว่าตรงนี้มันไม่ work อะ
คน คนปลาปลาที่กูตกมามันมันมันแดงเลยว่ะมันกระชากมันแดงปี๊ดเลยว่ะกูต้องผ่อนสายด่วนเลย
โหดจัดเลยวะ
มันลากไปไกลมากเลยอ่ะ กูค่อยๆปรับเบรกโอ้โหตอนนี้มันลากไปยี่สิบหกเมตรแล้วคนมันปลาอะไรเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเมตรแล้วคน
ไม่เห็นได้เลยวะไอ้วิวมึงตกตรงไหนเนี่ย
หนึ่งคน ปลากูปลากูไปไกลถึงสามสิบห้ากิโลสามสิบห้าเมตรแล้วคนมันลากเบ็ดไปไกลมาก
<laughs>
เอาไงดีวะเบ็ดขาดก่อน
เอ้า กูตกตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
คนลองคนลองคนลองเปลี่ยนเหยื่อไหมอะ
ลองใหม่สิ
มันน่าจะได้ประมาณสองสามโลคนลากไปไกลมากเลย
มึงปาไปแถวๆไหนวะ
กูกดที่ขวาปลาสิบเมตรสิบเมตรด้วยนะคน
เก้าเมตรนะ เราอยู่ตรงซอกไม้นั่นเลย หรือว่าซอกมุมตรงนี้มันไม่ค่อยดีวะต้องไปตรงต้องแบบโยนไปกลางๆเลยดีป่ะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีมาเหมือนมีมา ไอตัวนี้ยังไงดี ต้องกินแล้วล่ะไอตัวเนี้ย โอ้ไม่กิน ไม่สนใจเลยด้วยแม่งว่ายไปเลย
ปลากูกินได้กูดีวะ
อืมมึงกินอีกแล้วเหรอ
เออ
มึงใช้อะไรอ่ะ
ปัดบอมเลย ว่าไงเพื่อนได้ปลาวันนี้ได้ปลากี่ตัวเพื่อน
ไม่เห็นได้สักตัวเลย วิวมันไม่กินเหยื่อ มันต้องปล่อยไว้เฉยเลยใช่ไหม
อืม เราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อเหยื่อปลอมมาเราไม่ต้องไม่จำไม่จำเป็นต้องไอ้นั่นไม่จำเป็นต้องวิ่งล่อ ลาก
ไอปลาตัวนั้นมันปลาตัวนั้นมันกวนประสาทอ่ะมันกระโดดแบบเยาะเย้ยกูด้วยอะ
เราเป็นเหยื่อแบบ ชีวิตจริงก็น่าจะตกปลายากอย่างนี้แหละมั้ง
แต่มึงตกเอาตกเอาเลยนะ
ในกับตัวละโลเท่านั้นไม่ได้แต่กับตัวละขีดเท่านั้นแหละ นี่คนได้ตนแล้ว
กูไม่เห็นได้เลยวะ
เอ้ย มาเดี๋ยวผมสอนคุณ คุณ คุณมองคุณมองไปมองตามผมนะ
อันหนึ่งอันหนึ่ง อ่าใช้เหยื่ออะไรใช้เหยื่ออะไร
คุณใช้เหยื่อบัตรวอร์มนะ
อ่าบัตรวอนอ่า
อ่าแล้วคุณหย่อนไปทางนี้นะตามทางทิศนี้นะครับ
ไหนวะกูเห็นทางนู้นใช่ไหม
อ่าทางพระอาทิตย์ทางพระอาทิตย์นะครับ
พระจันทร์
พระจันทร์ โยนไปความไกลประมาณสักสิบห้าอ่า
สิบห้าความลึก
ประมาณศูนย์จุดห้าครับ
ศูนย์จุดห้าโอเคเอ้ยอย่าบังสิครับเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวหน้านะ อือ อ่ะสิบยี่สิบเนี่ย
อ่าคุณลากก็ต้องเหลือสักสิบเจ็ดได้ไหมครับ
อ่าสิบเจ็ดแล้วครับ
อ่าแค่นี้คุณก็รอเวลานะฮะ
เฮ้ยของแท้ อุ้ยของแท้จริงครับสมกับเป็นนักตกปลามือฉมัง เชี่ย
ปลากินปลากินเหยื่อแล้วใช่ไหมครับ
เออสุดยอดเลยครับหมู่คอร์สของคุณเนี่ยมันสุดยอด โอ้โหตกได้มา <laughs> ไม่ถึงขีดด้วยซ้ำไม่รู้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยแต่ก็ถือว่าตกได้นะครับ ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงตกได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งขีดครับ
โอเคอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องสิ่งเริ่มต้นที่ดี